ภานิติบัญญัติแห่งชาติจัดสัมมนาและอภิปรายทางวิชาการในหัวข้อสถาบันพระมหากษัตริย์กับความมั่นคงของชาตินะครับ สิ่งที่วงสัมมนาสรุปตรงกันก็คือต้องรักษาเทิดทูนและปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ท่ามกลางสถานการณ์ของโลกที่เปลี่ยนแปลงไป ติดตามเรื่องนี้กับคุณสัญญากรสิงห์วีรธรรมครับ
พระบรมราโชวาท
สภาความมั่นคงแห่งชาติหรือสมช จัดสัมมนาทางวิชาการเรื่องสถาบันพระมหากษัตริย์กับความมั่นคงของชาติ โดยนายแพทย์เกษมวัฒนชัย องคมนตรี ร่วมปาฐกถาพิเศษหัวข้อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวกับความมั่นคงภายในประเทศ
ที่มาจากการเกษตร
โดยย้ำถึงพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่มุ่งเน้นพัฒนาประเทศให้พร้อมรับมือกับทุกความเปลี่ยนแปลงภายใต้กระแสทุนนิยมและโลกาภิวัตน์และเน้นให้ทุกภาคส่วนยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงและการปลูกฝังให้เป็นคนดีมีคุณธรรมจริยธรรม
ในฐานะเจ้าพระเจ้าแผ่นดินเนี่ยเป็นหน้าที่เฉพาะพระองค์ท่าน มีองค์เดียวเท่านั้น เป็นพระเจ้าแผ่นดิน สมเด็จพระเทพรัตนรับสั่งว่า ใครที่เป็นพระเจ้าแผ่นดินเป็นพระมหากษัตริย์เนี่ยมีหน้าที่ต้องดูแลราษฎร ต้องดูแลราษฎร แต่อีกหน้าที่หนึ่งของพระเจ้าอยู่หัวซึ่งผมไม่เคยทราบมาก่อน ผมได้เรียนรู้จากที่นี่ครับ รับสั่งว่าในฐานะทรงเป็นพลเมืองดี เห็นอะไรที่จะทำเพื่อบ้านเมืองได้ก็ต้องทำ
ส่วนการอภิปรายทางวิชาการ หม่อมปนัดดาดิศกุลแสดงความเชื่อมั่นต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ไทยที่จะเป็นศูนย์รวมใจของคนไทยทุกคนและเป็นแบบอย่างของคุณงามความดี รวมถึงการเน้นย้ำว่าสถาบันพระมหากษัตริย์ยังอยู่คู่สังคมไทยตลอดไป ขณะที่พลเอกจรัญ กุลวณิชมั่นใจว่าประชาชนคนไทยต้องการและเห็นความสำคัญของสถาบันพระมหากษัตริย์ที่จะอยู่คู่สังคมไทยพร้อมกับระบุว่าสถาบันพระมหากษัตริย์ในฐานะประมุขของประเทศจะเชื่อมโยงกับความมั่นคงในทุกด้านทั้งเศรษฐกิจการเมืองและสังคม นอกจากนี้ในการอภิปรายยังสะท้อนถึงเจตนาของทุกคนทุกฝ่ายที่จะรักษาเทิดทูนและปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ไทยโดยมิอาจยินยอมได้ที่จะมีภัยคุกคามสถาบันโดยเฉพาะในรูปแบบสื่อออนไลน์ซึ่งทำให้เกิดความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนและการสื่อสารที่ผิดไปจากข้อเท็จจริง แสนยากร สิงห์วิรธรรม Thai PBS รายงาน
ขออภัยคุณผู้ชมนะครับ แก้ไขข้อมูลเล็กน้อยหน่วยงานที่จัดสัมมนาเมื่อสักครู่คือสภาความมั่นคงแห่งชาติ ไม่ใช่สภานิติบัญญัติแห่งชาตินะครับ